ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ทันที คือคงต้องให้ความเป็นธรรมกับ
สวัสดีครับ
แหละก็ต้องรอดูว่า
วันนี้จังหวัดชลบุรีนะครับ ฝนตกหนักมากๆครับ โอ้ ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ ตอนนี้ชลบุรีเนี่ย ตกหนักหลายพื้นที่มากนะครับ พื้นที่ไหนตกบ้างคอมเมนต์มาได้นะครับ เนี่ยชลบุรีนะครับชลบุรีนะครับ ฝนตกหนักครับ หนักมากๆเลยนะ คือตกตั้งแต่หกโมงเช้าเลยครับ มันหนักแล้วตอนหกโมงเช้านะครับ แล้วมันเบาลงไปแล้วนะครับ แล้วมันหนักมาอีกรอบนึงเนี่ย รอบนี้จุดปั่นมากครับ ตอนนี้หนักจัดเลยครับ โอ้หนักมากเลยนะทุกคน โอ้ ตอนนี้อยู่ในบ้านนะครับ โอ้ ฟ้าโคตรมืดเลยทุกคนเนี่ย ท้องฟ้าสิ โอ้ แล้วตอนนี้นะ ฝนมันหนักมากอ่ะ โอ้โคตรหนักเลยทุกคน โอ้ ดูนะ ลมแรงด้วยอ่ะทุกคน เมื่อกี้ใบไม้ตรงต้นมะละกอของผมเนี่ยปลิวนะครับ <coughs> ดีนะที่แบบไม่มีลมแรงเกินแล้วไม่มีลูกเห็บนะครับ แต่เนี้ยมันแรงมากอะทุกคน แรงจริงๆ โอ้โห แรงมากครับ ถ้ามันตกนานกว่านี้นะครับ มันไฟดับได้เลยนะ มันจะไฟดับแต่เช้าอ่ะ เออ ไฟจะดับไปเนี่ยทุกคน จังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรีนะครับ จังหวัดชลบุรีนะ อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ตำบลหนองไม้แดงเนี่ยมันตกหนักมาก โอ้โห หรือว่าฟังเสียงฝนนะครับ โอ้ แรงมากๆอ่าอย่างที่เราเราเคยประกาศไปแล้วนะครับ ว่าจะมีฝนนะครับ ฝนมันเพิ่งมันตกวันนี้แหละครับ ไม่ตกมาหลายวันมากนะคุณ วันนี้ตกแล้ว ตกแรงชิบหายเลยครับ ตกแรงมาก ตกโคตรแรงนะครับ โอ้ ไฟจะดับ ไฟมันจะดับไหมเนี่ยทุกคน กลัวไฟดับอะ แล้วโอ้โหฟ้าโคตรมืดเลย โอ้ แรงจริง แรงจริง ถ้าเราเปิดประตูไปไม่ได้เลยครับ เนี่ยฝนสาดเต็มเต็ม เนี่ยครับ ตกแรง ตกแรงนะครับเนี่ย โอเค ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีแล้ว ถ่ายมาสี่นาทีแล้ว ตอนนี้ถ่ายมาประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ถ่ายน่าจะมาประมาณสี่นาทีแล้ว อ่า ถ่ายสี่นาทีแล้วนะครับ ฝนมันตกแรงอ่ะ โอ้โห แรงจนทีวีอะครับ ดูทีวีสิครับ ทุกคนดูทีวีนะไม่มีสัญญาณนะทุกคน โอ้